ข้างหลังครูนะคะ นักเรียนจะลองสังเกตดูจะเห็นว่าเป็นทิวเขามากมายนะคะ ที่ประกอบกันเป็นภูหลวง ซึ่งจุดที่ครูยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่อยู่นอกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ และเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากับนอกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะคะ นักเรียนจะเห็นว่าส่วนนี้ชาวบ้านจะเข้ามาบุกรุกแผ้วถางทำลายนะคะ เพื่อทำพื้นที่เกษตร หรือว่าทำพืชสวนพืชไร่นะคะ ซึ่งนักเรียนคิดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทำลายเนี้ยจะส่งผลอย่างไรกับเราคะ ค่ะสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงนะคะ จากการทำลายป่านะคะ เราจะมาเรียนถามคุณชัยณรงค์ดูดดื่มนะคะ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณชัยณรงค์คะดิฉันอยากจะเรียนถามถึงผลกระทบนะคะ จากการทำลายป่านะคะ ที่มีต่อเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงค่ะ
ครับ ผลของการทำลายป่านะครับ จะทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป ทำให้สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไป นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ซึ่งอยากจะเล่าให้ฟังว่าพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ เป็นพื้นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก และเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลายๆชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งช้างป่าครับ
มีผลกระทบอะไรต่อช้างป่าไหมคะ หรือว่าสัตว์ที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้อะค่ะ
ครับ โดยปกติช้างป่า 1 ตัวนะครับ จะใช้พื้นที่หากินอย่างน้อยประมาณ 20 ตารางกิโลเมตร ถ้าพื้นที่ป่าถูกทำลายไปทุกวันทุกวัน ช้างป่าเหล่านี้จะไม่มีที่อยู่อาศัย ก็เลยมีผลกระทบต่อสัตว์ป่าอย่างมากครับ ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงนะครับ นอกจากมีช้างป่าแล้วนะครับ ก็จะมีพวกเก้งกวาง หมูป่า ไก่ฟ้าและนกชนิดต่างๆอีกมากมาย ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์ป่าภูหลวงจะมีนกประมาณ 300 กว่าชนิดนะครับ
และอย่างนี้ถ้าเป็นผลกระทบเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธรรมชาติล่ะคะ
ครับ ถ้าป่าถูกทำลายนะครับ อย่างสมมติว่าต้นไม้หนึ่งต้นถูกโค่นไปนะครับ ไม่ได้ถูกทำลายเฉพาะต้นไม้ต้นเดียวนะครับ ยังมี พืชอิงอาศัยต่างๆนะครับ ต้องถูกทำลายไปด้วย เช่นกล้วยไม้พันไม้ มอสเฟิร์นไลเคนต่างๆ ก็ถูกทำลายไปด้วย ก็ทำให้ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากเลยครับ
ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงเนี่ยมีแนวทางการแก้ไขยังไงคะ
ครับ เรามีมาตรการในการแก้ไขอยู่2อย่างนะครับ คือมาตรการทางกฎหมายและมาตรการทางสังคมนะครับ
ค่ะ
มาตรการทางกฎหมายก็คือ ถ้าเราพบเห็นการกระทำผิดการบุกรุกทำลายป่า เราก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดโดยเฉียบขาดนะครับ
ค่ะ
อีกมาตรการหนึ่งก็คือเราก็มีออกไปทำการประชาสัมพันธ์ คือเราคิดว่า ป้องปราม ดีกว่าปราบปราม เพราะการป้องปรามเนี่ยมันทำให้ต้นไม้ไม่ถูกทำลาย ถ้าปราบปรามหมายคือเขาทำลายแล้วเราถึงไปปราบปรามเขาเนี่ยจะ มันจะมีผลน้อย ถ้าแบบเราการป้องกันนะครับก็คือการได้ออกไปประชาสัมพันธ์ให้กับราษฎรที่อยู่รอบๆป่าภูหลวงได้มีจิตสำนึกให้รู้ถึงคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า เพื่อเขาจะได้มาช่วยกันดูแลรักษาป่า นอกจาก ประชาสัมพันธ์กับราษฎรแล้วนะครับเรายังมีโครงการที่ออกไปประชาสัมพันธ์กับโรงเรียนต่างๆชุมชนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนนิสิตนักศึกษาต่างๆนะครับเราจะออกไปดำเนินการประชาสัมพันธ์เพื่อให้นักเรียนเยาวชนรุ่นหลังๆเนี่ยได้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและได้กลับไปช่วยเราดูแลป่าไม้สัตว์ป่าอีกทางหนึ่งครับ
ค่ะหนูคิดว่าเป็นวิธีการที่ดีมากเลยนะคะแล้ว ไม่ทราบว่าชาวบ้านเขาร่วมมือไหมคะ
ครับแรกๆเลยชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเพราะเขาคิดว่า ป่าไม้มาทีไรก็จะไปจับกลุ่มเขาทุกทีแต่ตอนหลังเราได้เข้าไปหาเขาได้พูดคุยกับผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือองค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆที่อยู่รอบๆที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเราเขาก็เริ่มมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเขาให้หันมาให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ชี้เบาะแสว่าบางครั้งมีคนแอบมาลักลอบล่าสัตว์ลักลอบ ตัดไม้ลักลอบ ไปจับนกกรงหัวจุกไปเลี้ยงเขาจะส่งข่าวให้เราเราก็เข้าไปตักเตือนบอกว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการกระทำผิดกฎหมายนะ เขาก็เชื่อฟัง
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่เชื่อฟังเราก็ใช้มาตรการทางกฎหมายครับ
คุณชนรงค์คะขอบคุณสำหรับคำตอบมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ